สวัสดีครับ
มาเจ้านี่ละ
ลำได้พอ
ทางซ้ายเห็นบ่
ซ้ายพุ่นมาพอผมทำพุ่นครับ
ถามเราถามมาแหลม
แม่นบ่
สีสมนะพอลูกน้อง
แม่นบ่เออแม่น
งานแมนครับ
เสียยอดยืนอยู่
หาบ่เห็น มาชม
ครับครับครับ
ไฟพอนะมีเนาะ
ของนี่พอ ล้างมือล้างมือ พูดน่ะเสียงเราดี กินหมกหอยเน่าไว้เนาะ
มั่นใจว่าพอครับ มั่นใจไหมครับ
ก็ก็อ้างสั้นละ
มันสั่นเตี๋ย มันนี่มีล้ำบ่มันนี่มีล้ำบ่
เมื่อวานใส่หลายเมื่อวานใส่น้ำหลาย
เตี๋ย มีล้ำบ่ครับมันนี่
มื้อนี้อยู่เสียโกก
เตี๋ยรู้เสือโกกไงว่าปีเดียวบ่
แม่น
โอ้ ไปพ่อ จ่านนท์ดูอยู่ เสียนนท์เพิ่น วันนี้เขามาชมบังไฟพอแหลมนะครับเนาะ ค่ายค่ายเพชรบ้านแพงครับ พี่พากาใส่ยังเบียดไก่กาใส่ยังเวลาเท่าไหร่ครับกาใส่เวลาเท่าไหร่ นักเลงตัวใดครับ สอง ถามแล้วมันเลี้ยวอยู่
ต้องหาหก
เป็นไงพอ ลงเวลาอยู่ ผมมีเวลาเป็นของตัวเองครับวันนี้
เกี่ยวไปเกี่ยวไม่เลย
เขาลงมาเดียวล่ะเขาเห็นฟังเขากินแล้ว
เขาเอาไปปล่อยมันยังนอนอยู่ที่มันทำงานไม่ลงไปปล่อยที่เป็น ออกก็สามร้อยแต่กลัวมากที่จะมาออก ออกไปเอาหัวครับไหลครับกว้างอย่าเอียงหัวเลย สี่เหลี่ยมบวก เสียยอดบวกประธานที่ บวกประธานที่ตรงหัวครับ บวกคนนี้มือ จองขัดหัวเที่ยง มันเป็นออกมาได้แล้วมัน เอาแต่ตัวท่านไปล่ำให้
เดี๋ยวได้พอ
เดินหน้าเลยค่ะ
มันบ่เปลี่ยนอากาศก็สิบ่นั่นอยู่
แมนบ่ เดี๋ยวเท่าไหร่ครับ
จอดหลายค่ะ
ทางคนวนอยู่ข้างคน
ร้อยยี่
ร้อยยี่แล้ว
สี่
ครับ
มาลงอยู่ทั้งฐานเป็นของครับ
สิไข่ดอกว่า
ครับราคา
ซุปเปอร์ทรงบ่ใหญ่ไหม
ครับ
บ่ได้อยู่ที่หาที่ว่า
เว้ยได้โพดมันสิบ่ได้ ตอนนี้เหรอ
ร้อยห้าสิบเลยไกลขึ้น
เดี๋ยวนะไป
ไกลได้อยู่แล้วพออากาศจังซี่ เป็นเชือดน่ะ ไกลร้อยห้าสิบแล้ว
แต่สิ่งนี้กำไรเนี่ยอยู่ตัวภาษาอะไรน้ำล่าสามร้อยยังสองพันพุ่นเนาะ
เอา
คือวางซั่น
มันเป็นไหนได้ดิ ร้อยเจ็ดสิบเลย ใช้บังไฟ
หมู่บ้านจะเสียมัด เสียวพอห้ามเป็นว่าเสียวพอเอาเงินมาจำได้ว่าจะเงินบังไฟเลยเยี่ยงก็ได้ มาพอบังนี่ก็ใส่เข้าไปอีก นี่สิเมื่ออีกสักตัว นะหาที่มาหกสิบบ่ต้องไปเต้นไปที่หยังดอกพอแล้ว ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นดอก มาลุ้นน้องจุ๊บแจงไปนะครับราคาห้าสิบห้าสิบห้าครับน้องจุ๊บแจงเป็นไงเป็นตัวก็สีเรียบร้อยแล้วละ คือเปลงแล้วครับของไอซีแหลมบวกเกียรติยอดครับเวลาครับสองร้อยยี่สิบวินาที